สังฆกรรม สังฆกรรม เรื่องกรรมของสงฆ์ สงฆ์ที่ต้องทำพร้อมเพรียงกัน ให้ถูกต้อง ตามกรรมวิธีนั้นๆ ถูกต้องนั้นถูกต้องตามพระวินัยกฎเกณฑ์ที่เป็นพระพุทธบัญญัติ อย่างสร้างพระอุโบสถ สร้างโบสถ์ ก็ต้องสร้างอย่างถูกต้อง มีประกอบพิธีถูกต้องเป็นสังฆกรรมในการประกอบพิธี ประกอบพิธีแล้วจะทำกิจกรรมในที่นั้นก็ต้องทำอย่างถูกต้องอีก ทำโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วทำ ผูกพัทธสีมาเรียบร้อยแล้วเรียกว่า เป็นสีมาสมบัติสีมาไม่วิบัติ แต่ว่าเวลาสวด ก็ต้องสวดให้ถูกต้องด้วย ถ้าไม่งั้นก็เป็นกรรมวาจาวิบัติ ต้องสวดให้เป็นกรรมวาจาสมบัติเป็นที่ยอมรับกันในที่ประชุมนั้นว่าถูกต้อง จึงใช้ได้ นั้นสองอย่างที่ท่านสาธุชนจะเห็นได้ เมื่อสร้างความสมบัติคือความถูกต้องสมบูรณ์แล้วนะ การใช้ก็ใช้ไปได้โดยเฉพาะสีมาสมบัตินั้นใช้ได้ตลอด เรียกว่าลงลึกไปขนาดไหนใครเจาะ แผ่นดินเข้าไปอยู่ข้างใต้นั้นก็ไม่ได้นะ เป็นเขตของพระ สมัยก่อนนั้น พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานสมบูรณ์แบบ คนชั่วคนบาปหนีเข้าไปใน โบสถ์นั้น ตำรวจไม่กล้าจับนะ เพราะว่า เป็นเขตที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานแล้วทุกอย่าง แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมี ใครหนีไปทำชั่วในนั้นแม้แต่คนที่ประกาศตัวว่าบวชแล้วไปทำชั่วในโบสถ์ มันก็ผิดถูกจับได้นะ ลงโทษได้ ตามกระบวนการกฎหมายสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นก็ขอ ให้เข้าใจว่าใครได้ร่วมสังฆกรรม ด้วยประการใดๆนะ ร่วมส่งเสริมร่วมสนับสนุน ให้เกิดโรงอุโบสถขึ้นมา ให้เกิดโบสถ์ขึ้นมาสามารถทำสังฆกรรมได้นั้น เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นบุญ เรียกว่าท่านผู้นั้น มีวิมานรอคอยในสวรรค์แน่นอน นะก็ขอให้ทุกท่าน ได้ขวนขวายสร้าง กรรมนี้ที่เป็นวีรกรรมฝ่ายกุศลไว้นะ เยอะๆก็จะดี